ข้อที่ สี่ เราจะพูดถึงความศรัทธาในบรรดาศาสนทูตของพระเจ้า อัลลอฮ์ด้วยความเมตตาและสติปัญญาอันสูงสุดของพระองค์ ได้ทรงสร้างมนุษย์มาพร้อมกับธรรมชาติที่ดีงาม ธรรมชาติที่ยอมรับการมีอยู่ของพระเจ้า ที่รู้จักความดีและความชั่ว และมีแนวโน้มที่จะทำความดีเป็นส่วนใหญ่ แต่พระองค์อัลลอฮ์ยังได้ทรงส่งวะฮีและคัมภีร์มาเพื่อชี้นำเราให้ดำเนินชีวิตในแนวทางที่เป็นที่พอพระทัยของพระองค์มากที่สุด และเป็นประโยชน์สูงสุดสำหรับเราในชีวิตนี้ และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือในโลกหน้า แต่พระองค์อัลลอฮ์ด้วยสติปัญญาอันสูงสุดของพระองค์ ไม่ได้ปล่อยให้เราอ่านคัมภีร์นั้น และทำความเข้าใจด้วยตัวเราเอง แต่พระองค์ได้ทรงส่งศาสนทูตมา ผู้ซึ่งจะเป็นตัวแทนของวะฮีนั้น ผู้ซึ่งจะอธิบายวะฮีนั้นให้แก่เรา และผู้ซึ่งจะแสดงให้เราเห็นถึงวิธีการดำเนินชีวิต และนำวะฮีนั้นมาปฏิบัติในชีวิตของเรา เราเชื่อว่ามีนบีและศาสนทูตมากมายที่ถูกส่งมาตลอดช่วงเวลา หลายท่านมีความคล้ายคลึงกับนบีและศาสนทูตที่เชื่อกันในศาสนายูดายและศาสนาคริสต์เป็นต้น ตัวอย่างเช่น เราเชื่อว่าท่านนบีอาดัมขอความสันติจงมีแด่ท่าน เป็นนบีของพระเจ้า ในขณะที่ศาสนาอื่นอาจไม่ยอมรับท่านในฐานะนบี เราเชื่อว่าอาดัมขอความสันติจงมีแด่ท่าน เป็นมนุษย์คนแรกที่เคยถูกสร้างขึ้น และท่านได้ทำบาป ท่านได้ลืมและถูกชี้นำผิดโดยซาตาน และท่านได้กินผลไม้จากต้นไม้ต้องห้าม แต่พระองค์อัลลอฮ์ด้วยความเมตตาและสติปัญญาอันสูงสุดของพระองค์ ได้ทรงชี้นำท่านและภรรยาของท่าน อีฟ ให้สำนึกผิดและขออภัยโทษ และพระองค์อัลลอฮ์ก็ได้ทรงอภัยให้แก่พวกท่าน เพราะพระองค์คือผู้ทรงเมตตายิ่ง ผู้ทรงอภัยยิ่ง ดังนั้นเราจึงไม่เชื่อว่าบาปกำเนิดจะถูกสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น และมนุษย์จะเกิดมาพร้อมกับบาป แต่เราเชื่อว่ามนุษย์เกิดมาโดยปราศจากบาป และทุกคนจะต้องรับผิดชอบต่อการกระทำที่ตนได้ทำไว้ในช่วงชีวิตของตนเท่านั้น และเราไม่เชื่อว่ามันยุติธรรมที่คุณหรือใครก็ตาม จะต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่คนอื่นได้ทำไว้เมื่อหลายชั่วกัปก่อน โดยที่คุณไม่รู้ ไม่ได้รับอนุญาต หรือไม่มีส่วนร่วมในบาปนั้นเลย เราเชื่อว่าอัลเลาะห์ได้ทรงส่งนบีและศาสนทูตอื่นๆ อีกมากมาย เช่นท่านนบีนูห์ท่านนบีอิบรอฮีม ท่านนบีอิสมาอีลและอิสฮัก ท่านนบีมูซา ท่านนบีอีซา ท่านนบีมุฮัมมัด ขอความสันติและจำเริญจากอัลลอฮ์จงมีแด่พวกท่านทั้งหมด นี่เป็นเพียงตัวอย่างบางส่วน เราเชื่อว่าบรรดานบีและศาสนทูตเป็นผู้ที่ได้รับการชี้นำอย่างถูกต้อง เป็นผู้ทรงธรรม และได้รับการเลือกจากพระเจ้าเพื่อเป็นแบบอย่างและตัวอย่างแก่มวลมนุษยชาติ เราไม่เชื่อในบางเรื่องราวที่กล่าวเดินในคัมภีร์บางเล่ม ที่กล่าวว่านบีและศาสนทูตเหล่านี้ได้ทำบาปใหญ่ เพราะพวกท่านถูกกำหนดให้เป็นแบบอย่างและตัวอย่างแก่มวลมนุษยชาติ อัลลอฮ์จึงได้ทรงชี้นำและปกป้องพวกท่านจากการทำบาปเช่นนั้น เราเชื่อว่าบรรดานบีและศาสนทูตมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน ดังนั้นท่านนบีมูฮัมมัดขอความสันติจงมีแด่ท่าน มาจากเชื้อสายของท่านนบีอิสมาเอล และตัวอย่างเช่น ท่านนบีอีซาและมูซา มาจากเชื้อสายของท่านนบีอิสฮัก และอิสมาเอลกับอิสฮักเป็นพี่น้องต่างมารดากัน ทั้งสองเป็นบุตรชายของท่านนบีอิบรอฮีม ดังนั้นเราจึงเชื่อดังที่ได้กล่าวมาแล้วว่า พวกท่านมาพร้อมกับสารเดียวกัน นั่นคือการยอมจำนนต่อพระเจ้า เราไม่เชื่อว่าอัลลอฮ์ได้ทรงเปลี่ยนพระทัยหรือได้ทรงส่งความสับสนมาเมื่อเวลาผ่านไป แต่เป็นมนุษย์ที่ได้บิดเบือนและเปลี่ยนแปลงคำสอนและสารของบรรดานบีและศาสนทูตเหล่านี้เมื่อเวลาผ่านไป เพื่อประโยชน์ของตนเอง และเพื่อเหตุผลทางวัตถุและทางโลกของตนเอง เราเชื่อว่าเราต้องรักและยกย่องนบีและศาสนทูตทุกพระองค์ มีนบีและศาสนทูตมากมายนับถ้วนไม่ถ้วน แต่ ยี่สิบห้า พระองค์ถูกกล่าวนามมาให้เรา และบุคคลใดจะเป็นมุสลิมไม่ได้ หากพวกเขาไม่รักท่านนบีอีสาขอความสันติจงมีแด่ท่านเป็นต้น บุคคลใดจะเป็นมุสลิมไม่ได้ หากพวกเขาไม่เชื่อในท่านนบีมูซาขอความสันติจงมีแด่ท่าน และพี่น้องของท่าน ฮารูน ซึ่งเป็นนบีของอัลลอฮ์เช่นกัน บรรดานบีและศาสนทูตได้ดำเนินชีวิตในรูปแบบที่เป็นอุดมคติ ดังนั้นเราจึงหันไปที่เรื่องราวชีวิตของพวกท่าน เพื่อเป็นแรงบันดาลใจและเป็นแบบอย่างในการปฏิบัติ เราเชื่อว่าท่านนบีมูฮัมมัดขอความสันติจงมีแด่ท่าน เป็นศาสนทูตองค์สุดท้ายที่ถูกส่งมายังมวลมนุษยชาติ และเนื่องจากพระองค์เป็นศาสนทูตองค์สุดท้ายของมวลมนุษยชาติ ดังนั้นผู้ปฏิบัติตามพระองค์ทุกคนในปัจจุบันจึงมีหน้าที่ต้องทำบทบาทที่บรรดานบีและศาสนทูตได้เคยทำไว้ในอดีต นั่นคือการแบ่งปันสารของพระเจ้ากับผู้อื่น ดังที่ฉันกำลังพยายามทำอยู่กับท่าน